Tank สามร้อย ดีจริงหรือว่าแค่กระแส เดี๋ยวคลิปนี้พาไปชมรายละเอียดทั้งหมดของตัว Tank สามร้อย Diesel มีรุ่นย่อยไหนบ้าง สเปคออปชั่นเป็นอย่างไร รวมถึงราคาตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ ไปชมกันครับ จากความโดดเด่นนะครับของเรื่องรูปลักษณ์นะครับดีไซน์ของตัว Tank สามร้อยนะครับที่มีความบึกบึนนะครับดูเป็นรถนะครับที่ค่อนข้างสมบุกสมบันนะครับลุยป่าฝ่าดงได้ รวมถึงนะครับเอาไปแต่งตามสไตล์ต่างๆนะครับก็ค่อนข้างเท่เลย โดย Tank สามร้อย ตัว Diesel นะครับจะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับโดยในรุ่นเริ่มต้นนะครับตัว Tank สามร้อย Diesel รุ่นโปรนะครับขับเคลื่อนสองล้อ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นถัดมานะครับเป็นตัว Ultra นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปสุดนะครับของตัว Diesel นะครับเป็นตัว Ultra โฟร์ Wheel Drive นะครับก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าทำราคานะครับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่เกิน หนึ่งจุดสาม ล้าน แต่ได้รถไซส์ใหญ่นะครับนั่งสบายขนของได้เยอะ โดยไฮไลท์ที่สำคัญนะครับของตัว Tank สามร้อย Diesel นะครับก็คือเครื่องยนต์นั่นเอง เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Diesel สี่ สูบนะครับขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับหรือว่าประมาณนะครับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ซีซีพ่วงกับตัวเทอร์โบนะครับกำลังแรงม้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า กับแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรทำงานนะครับผ่านเกียร์อัตโนมัตินะครับ เก้า จังหวะนะครับแล้วก็ส่งกำลังนะครับขับเคลื่อนสองล้อ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ All Wheel Drive นะครับแล้วแต่รุ่นย่อย ซึ่งด้วยน้ำหนักตัวนะครับที่ค่อนข้างเยอะนะครับของตัว Tank สามร้อยนะครับตัว Eco Sticker นะครับที่โรงงานเคลมมานะครับก็อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งผมนะครับว่าใช้งานจริงๆนะครับก็คงอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ โลลิตรนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับที่ชอบ Tank สามร้อยนะครับเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับที่มันมีความทับนะครับความบึกบึนนะครับดูเป็นรถ SUV นะครับที่สามารถลุยไปได้ทุกที่นะครับแต่ก็อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าจะเลือกรุ่นย่อยไหนดีนะครับเพราะว่าดีไซน์แต่ละรุ่นนะครับก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับ เดี๋ยวจะไล่นะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับอุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่จะมีมาให้ตั้งแต่รุ่นโปรนะครับขับเคลื่อนสองล้อเลยนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของชุดไฟหน้านะครับที่เป็นทรงกลมนะครับ Intelligent แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับมีระบบนะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับมีไฟสูงอัตโนมัติมาให้พร้อมกับตัวไฟหน้านะครับแบบ Follow Me Home รวมไปถึงนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้ นอกจากนั้นนะครับเรื่องของระบบเบรกนะครับก็จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับพร้อมกับครีบระบายความร้อน ช่วงล่างนะครับด้านหน้าได้เป็นแบบ double cross arm นะครับด้านหลังเป็นแบบ multi-link ล้อลอยนะครับที่ใส่มาให้ในรุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ใช้ยางขนาด สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นไซส์นะครับที่สามารถเอาไปลุยได้สบายเลยนะครับหน้ายางแก้มหนานะครับก็ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่นะครับ ส่วนการตกแต่งอื่นๆนะครับที่ใส่มาให้นะครับก็จะมีทั้งตัวนะครับเสาอากาศ shark fin นะครับบันไดข้างแบบ built-in มาให้ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัว มียางอะไหล่นะครับติดตั้งบริเวณประตูท้าย รวมไปถึงนะครับระบบช่วยอำนวยความสะดวกนะครับทั้งประตูท้ายนะครับที่เป็นระบบดูดไฟฟ้านะครับก็ไม่ต้องกระแทกแรงๆนะครับ ส่วนออปชันภายในนะครับภายในนะครับจะมาพร้อมกับภายในสีดำนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ดีไซน์นะครับก็เหมือนกับตัว Tank สามร้อยนะครับที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับโดยจะมาพร้อมกับการนั่งนะครับเป็นแบบเบาะนะครับสองแถวนะครับห้าที่นั่ง ด้านหน้าสองที่นั่งนะครับด้านหลังสามที่นั่ง โดยเบาะคนขับนะครับปรับด้วยไฟฟ้าหกทิศทาง เบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับปรับด้วยไฟฟ้าสี่ทิศทาง ส่วนเบาะหลังนะครับจะเป็นเบาะนะครับแยกพับอิสระนะครับหกสิบ สี่สิบ มีที่วางแขนตรงกลางนะครับมาให้ ส่วนจอ Infotainment อื่นๆนะครับก็มีใส่มาให้ครบๆนะครับหน้าจอผู้ขับขี่นะครับเป็น Full Digital นะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว จอตรงกลางนะครับก็เป็นทัชสกรีนนะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และก็ระบบนะครับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับระบบบลูทูธนะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ รวมถึงนะครับมีลำโพงมาให้หกตำแหน่งรอบคัน ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับก็จะเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับมีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเบรกต่างๆนะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ลงทางลาดชันนะครับมี cruise control มาให้ มีระบบเตือนแรงดันลมยางนะครับถุงลมนิรภัยนะครับมีหกตำแหน่งรอบคัน มีกล้องรอบคันมาให้นะครับสามร้อยหกสิบองศา รวมถึงนะครับจุดยึดเบาะนะครับ ISOFIX นะครับก็มีมาให้นะครับแต่ว่าระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับตัวเริ่มต้นยังไม่ได้มีมาให้นะครับ ซึ่งผมว่าออปชันนะครับในตัวเริ่มต้นนะครับพื้นฐานนะครับมันค่อนข้างโอเคเลยครับใช้งานทั่วไปนะครับไม่ได้ต้องการออปชันอะไรเยอะๆนะครับตัวรุ่นย่อยแรกเนี่ยเพียงพอแล้ว แต่ถ้าคุณคิดว่านะครับอยากได้ออปชันนะครับความหรูหราความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็คงต้องขยับเป็นรุ่นโปรนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมให้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไฟตัดหมอกหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี มีหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามี ambient light นะครับตกแต่งนะครับมาให้รอบคันรวมถึงเบาะนั่งนะครับที่เป็นแบบ Nappa รวมถึงระบบระบายอากาศนะครับแล้วก็ระบบนวดนะครับก็จะมีมาให้ในรุ่นโปร นอกจากนั้นนะครับตัวเครื่องเสียงนะครับก็จะอัปเกรดนะครับมาเป็นเครื่องเสียงลำโพงแปดตำแหน่งรอบคันนะครับมีระบบนำทางนะครับ Navigation System เข้ามาให้ ระบบปรับอากาศนะครับก็เป็นระบบปรับอากาศนะครับที่มีระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ใส่เข้ามาให้ด้วย ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับก็จะเพิ่มเติมนะครับเรื่องของระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับเข้ามาให้นะครับไม่ว่านะครับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับเตือนเมื่อออกนอกเลนควบคุมให้อยู่ในเลนนะครับมี blind spot มาให้รวมไปถึงนะครับเราช่วยเตือนนะครับเมื่อรถอยู่ในมุมอับสายตานั่นเอง นอกจากนั้นนะครับรุ่นนี้ก็จะมีการใส่เซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าหกตำแหน่งด้านหลังหกตำแหน่งเพิ่มเติมมาให้ด้วย ส่วนใครนะครับเป็นสายลุยนะครับต้องการระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็ต้องกระโดดข้ามไปตัวท็อปอย่างเดียวนะครับตัว Ultra ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็จะมีนะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้นะครับมีโหมดการขับขี่นะครับเป็นหกรูปแบบนะครับทั้ง Snow Rock Sand Mountain Mud และก็ Individual นะครับ รวมไปถึงนะครับระบบล็อกเฟืองท้ายนะครับแล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับระบบช่วยกลับรถนะครับในที่แคบก็จะมีมาให้เฉพาะในรุ่น Ultra ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีการอัปเกรดลำโพงนะครับเป็นของ Infinity มาให้ในตัวท็อปด้วย ซึ่งถ้าใครเป็นสายหล่อนะครับสายแต่งเท่ๆขับในเมืองนะครับเข้าห้างนะครับไม่ได้ออกป่าแต่อย่างใดนะครับผมว่าสองรุ่นแรกเพียงพอแล้วนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับไม่จำเป็นนะครับต้องกระโดดข้ามไปตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว Tank สามร้อยนะครับตัว Diesel นะครับเปิดตัวมาล่าสุดนะครับ ทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับตัวรถน่าใช้ขึ้นเพราะเป็นเครื่อง Diesel นะครับรวมไปถึงนะครับแต่งต่อตามสไตล์นะครับแต่ละคนได้เลยนะครับเพราะว่าแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครชอบข้อมูลนะครับฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ